สรรพชีวิตในวัฏสงสารต่างต้องเวียนว่ายตายเกิด วนเวียนอยู่ในภพสาม ต้องตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าโชคดีได้พบกัลยาณมิตรเช่นได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วได้มีจิตเลื่อมใสก็ทำการสักการะ บูชาท่านด้วยดอกไม้ธูปเทียนแม้เพียงครั้งเดียว แต่มีใจ เหนี่ยวไปถึงพระนิพพานไว้ ย่อมมีอานิสงส์มากมาย ส่งต่อให้ได้เสวยความสุขในสวรรค์สิ้นกาลยาวนาน เมื่อมาเกิดในหมู่มนุษย์บุญเก่าและความที่มีใจเหนี่ยวพระนิพพานไว้ย่อมบันดาลให้ได้สั่งสมบุญใหม่ต่อไปอีกที่เรียกว่าบุญต่อบุญสมบัติต่อสมบัติ ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยก็ท่องเที่ยวอยู่ในสองภูมิ คือในเทวโลกและในมนุษยโลก จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน มีเรื่องพระเถรานุเถระท่านหนึ่งผู้มีนามว่า จุลสุคันธเถระ พระเถระผู้มีกลิ่นกายหอม ในอดีตชาติ ได้เอาดอกหงอนไก่สีแดงบูชาเพียงแค่รอยพระพุทธบาท ผลบุญยังส่งต่อจนถึงวันเข้าสู่พระนิพพาน พระเถระรูปนี้ในชาติก่อนนู้นก็ได้เคยสั่งสมบุญในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก่อน สั่งสมอุปนิสัยเพื่อพระนิพพานมาหลายภพหลายชาติแล้วเช่นเดียวกัน วันหนึ่งบุญเก่ามาถึงเห็นไหมบุญบาปมันจะสลับกัน ล่าเนื้อมา มาพบรอยพระพุทธบาท ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามติสสะสามรอย ซึ่งพระองค์ประทับไว้ก่อน ประทับไว้รอคอย ตรงนี้ อธิษฐานจิต พอเห็นรอยพระบุญเก่าก็ได้ได้ช่องบุญเก่ากับบุญใหม่เนี่ย ดูดก็หากันแล้ว ระลึกได้ เออรอยเท้านี้ ต้องเป็นรอยเท้าของบุคคลผู้เลิศที่สุดในโลกกับเทวโลก แน่เลย เพราะสวยงามมากแล้วก็มีลักษณะที่เป็นมหามงคลอยู่ตรงนั้น ก็เกิดความปิติโสมนัสสิ ก็เลยไปเก็บเอาดอกหงอนไก่ป่าสีแดง พร้อมทั้งยอด ไปหาดอกไม้แถวๆนั้น นำมาบูชารอยพระบาทด้วยจิตที่เลื่อมใส แล้วก็ตั้งความปรารถนาตอนนี้บุญเก่าได้ช่องแล้วเกิดดวงปัญญา ตั้งความปรารถนาว่า สาธุด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้บูชารอยพระพุทธบาทนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้บรรลุธรรมที่ท่านผู้เป็นเจ้าของรอยนี้ได้บรรลุด้วย ที่ท่านบรรลุแล้วเนี่ยขอให้เราได้บรรลุตามด้วย นายพรานคิดได้นะ นี่ เห็นไหมจ๊ะ คิดได้บุญเงา ปลื้มอย่างนี้ไปจนตลอดชาติเลย ปลื้มนึกอะไรก็ปลื้มปลื้มปลื้ม ละโลกแล้วได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อที่มีรัศมีแผ่ซ่านออกจากกายเป็นสีแดงคล้ายๆกระดอกหงอนไก่ แต่รัศมีสว่าง ด้วยอานุภาพบุญที่บูชาด้วยดอกหงอนไก่แดงเสวยทิพยสมบัติสิ้นกาลยาวนาน ไหมจ๊ะ บุญนั้นส่งผลอยู่ในเทวโลกยาวนานเมื่อละจากเทวโลกก็มาเกิดในมนุษยโลก บุญเก่าบันดาลให้ได้สร้างบุญใหม่ในพระพุทธศาสนาอีกมากมาย เกิดมาตอนนี้รวยแล้ว รวยมีทรัพย์ก็ไม่ตระหนี่ ก็เอามาทำบุญต่อ แล้วก็บุญก็ต่อบุญสมบัติต่อสมบัติก็ได้ท่องเที่ยวเวียนว่ายแต่เกิดอยู่สองภูมิคือในเทวดาในเทวโลกกับมนุษย์ เป็นเวลายาวนาน ได้สั่งสมบุญบารมีบ่มนิสัยแก่กล้าอย่างต่อเนื่องมาทุกภพทุกชาติเลย มาถึงในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ ท่านก็ได้มาเกิดในตระกูลใหญ่ในพระนครพาราณสีมีทรัพย์สมบัติมากมายเห็นไหมจ๊ะ แค่ทำบุญอย่างเดียวเท่านั้นแหละ มีทรัพย์มากมาย ได้เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ซึ่งประทับนั่งท่ามกลางพุทธบริษัท ได้ฟังอมตะธรรมว่า บุคคลจะมีโภคทรัพย์มาก ได้ก็เพราะให้ทาน จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้เพราะรักษาศีล จะดับกิเลสได้ก็เพราะเจริญภาวนาทำใจหยุดใจนิ่ง จึงเกิดความเลื่อมใส ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต สั่งสมบุญต่างๆอีกเป็นอันมาก โดยเฉพาะบุญพิเศษคือ ได้เอาของหอมสี่อย่าง คือหญ้าหอมหญ้าฝรั่ง กฤษณาแก่นไม้ที่มีกลิ่นหอม กำยานยางไม้มีกลิ่นหอม และก็ดอกไม้หอม เอาหญ้าหอม แก่นไม้ ที่มีกลิ่นหอมยางไม้มีกลิ่นหอมและดอกไม้หอม ไล่ทา เอาไปทา ถูทาถูทา พื้นพระคันธกุฎี ที่ประทับของพระบรมศาสดา เดือนหนึ่งทำอย่างเนี้ยแปดวัน เดือนละแปดวัน แล้วก็ทุกครั้งที่ทำเสร็จก็ตั้งความปรารถนาให้มีกลิ่นกายหอมฟุ้ง เมื่อสิ้นอายุขัยจากชาตินั้นแล้วก็ไปเกิดในดาวดึงส์ ทันทีที่ท่านเกิดเป็นเทวบุตรกลิ่นหอมก็ฟุ้งออกจากกายตลบไปทั่วสวงสวรรค์เลย จึงได้รับนามว่าสุคันธะเทวบุตร เทวบุตรผู้มีกลิ่นกายหอม ภพสุดท้ายได้มาเกิดในตระกูลที่มั่งคั่งอีกแล้ว สมมุติทรัพย์สมบัติในกรุงสาวัตถี เมื่อยังอยู่ในครรภ์มารดาก็มีกลิ่นหอมฟุ้งออกจากกายของมารดา ในวันที่คลอดออกจากครรภ์มารดา กรุงสาวัตถีนี่ หอมฟุ้งตลบทั้งเมืองเลย ประดุจถูกอบด้วยของหอม บิดามารดาจึงตั้งชื่อให้ว่าสุคันธะ เมื่อครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเสด็จถึงกรุงสาวัตถี ทรงรับ พระเชตวันมหาวิหาร ที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวาย สุคันธะโตเป็นหนุ่มแล้วก็ได้เห็นพระบรมศาสดาก็เกิดความเลื่อมใส ได้บวชเป็นพระภิกษุในสำนักของพระองค์ ทำภาวนาไม่นานนักก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์มีนามว่าจุลสุคันธะ มีพระเถระชื่อ สุคันธะอีกองค์คือมหาสุคันธะเข้าใจว่าน่าจะมีพรรษามากกว่า ตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง วันเข้าสู่พระนิพพาน ไม่ว่า ท่านจะไปไหน กลิ่นกายของท่านหอมฟุ้งตลบอบอวน ครอบงำ กลิ่นดอกไม้ทั้งหลายในโลกในบริเวณแถวๆนั้นเลย เช่นกลิ่นจันทร์กลิ่นจำปากลิ่นดอกอุบลต่างๆทั้งหมด เราจะเห็นว่าพระเถระท่านเวียนว่ายแต่เกิดอยู่แต่ในสุคติภูมิ ด้วยบุญตรงนี้ขีดเส้นใต้เลยที่ท่านได้สั่งสมไว้ในทุกภพทุกชาติ ส่งต่อกันไปเรื่อยๆเพราะเวลาทำบุญนั้นท่านมีใจปรารถนาพระนิพพานนิพพานะปัจจโยโหตุอย่างเงี้ยที่เราว่าทุกครั้งที่เราสั่งสมบุญ